หลังจากที่เรา หมักน้ำปลาร้า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> น้ำเบียร์ครับเราเราได้เติม ลีโอนะครับ เราเลือกใช้วัตถุดิบมีสไปซ์กับลีโอครับแต่เราเลือกใช้ลีโอครับ หลังจากที่เราหมักไปประมาณสิบห้านาทีแล้วทีนี้เราก็จะมาลองชิมนะครับว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงครับ อ่านะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
รสชาติมันจะปลาแรมปลาแรม
อ่าเดี๋ยวครับลองดื่มดูเลยแล้วกัน รสชาตินะครับก็คล้ายๆกับ
หวานเจี๊ยบ
เหล้าโทเหรอครับผมว่า <laughs> ก็ไม่ต่างอะไรกันมากมายนะครับระหว่างเราผสมสไปซ์กับลีโอครับแต่ลีโอก็ได้รสชาติของแอลกอฮอล์ขึ้นมานะครับ
อ้าว อืม
นิดหน่อย
สรุปแล้วก็คือ ไหนี้ไม่ใช่ปลาร้า
ไม่ใช่ปลาร้าครับมันคือเหล้าอุครับ
โอ้โห เราอุใช่ไหมครับอ่าโอเค
รู้จักไหมครับเหล้าอุ
<laughs> นึกว่าปลาร้า
ไม่ใช่ครับ
โอเค
ก็โอเคครับก็แต่เราก็สามารถเลือกวัตถุดิบในการผสมไปก็มีหลายอย่างอย่างเช่นน้ำมะพร้าวหรือน้ำเปล่าสไปซ์โค้กได้นะครับ
ครับ อ๋อ
ก็ โอเคครับ
ครับ ครับ
อยากชุ่มฉ่ำน้ำต้องน้ำเกลือ
แล้วแล้วแล้วนี่แหละครับนี่ อันนี้ปลาร้าจริงไหมครับนี่
อันนี้ปลาร้าแซ่บนัวคุณนายครับเอ่อเดี๋ยวให้หันได้เห็นฉลากเลยครับนี่ครับฉลาก
เราจะมีสามเพศสามวัยฮะ
ฝาเขียวนะครับใส่ส้มตำครับ
ฝาเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับฝาเขียว
มั่นใจมาก
ไหนครับสีเขียวโอเค
ฝาเขียวครับ
ฝาเหลือง
โอ้เดี๋ยว ฝาเหลืองครับใส่ส้มตำนะครับ ฝาขาวก็ใส่ส้มตำนั่นแหละครับ
ครับ
ฝาแดงก็ใส่ส้มตำเหมือนกัน
ฝาแดงก็ส้มตำนั่นแหละครับ จะอะไรก็ส้มตำนั่นแหละครับ
โอเคครับ
โอเคครับจบคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ